สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็คริสต์มาสไปด้วย มื้อนี้ก็บ่มีหยังก็มาคุยเล่นคุยหัว คุยไปจั่งซั้นล่ะค่ะ อั่น คนบ่มีเวียก เลี้ยงลูกอยู่บ้านนี่จั่งซี้ล่ะ <laughs> อันนี้สิเว้าให้ฟังว่า อันนาฬิกาอยู่ห้องข้อยมันตายพี่น้องถ่านเบิด ข้อยบ่รู้ว่านาฬิกาอยู่ห้องข้อยมันตาย ข้อยก็ให้ปล่อยให้ลูกข้อยเล่นแบบ ข้อยแนมเบิ่งนาฬิกายามใดมันก็ยังบ่ทันสองทุ่มเนาะ ข้อยก็ปล่อยให้ลูกข้อยเล่นอยู่หั้นแล้วก็เล่น เออ ช่างมันบ่ทันถึงสองทุ่ม โอ๊ย ก็ช่างมันบ่ทันถึงสองทุ่มอยู่จั่งซี้นะ จนว่าผัวข้อยมา ข้อยว่า เอ้า มื้อนี้ผัวข้อยคือเลิกงาน อั่น เร็วแท้วะ บ่ทันได้สองทุ่มก็เลิกงานแล้วว่าซั้น ข้อยก็เลยถามผัวข้อยว่าคือเลิกงานเร็วแท้ ผัวข้อยว่าเลิกงานเร็วอยู่ไสมันห้าทุ่มกว่าแล้วว่าซั้น โอ๊ย พี่น้องนาฬิกาตาย <laughs> ปล่อยลูก ซำพ้อลูกมันหาวอยู่ว่อนว่อนอยู่มันง่วง ข้อยก็บ่ให้มันนอนแหล้ว มันยัง ย้านมันตื่นเร็วหั้นนะ มันนอนเร็ว <laughs> มื้อถัดมาบัดทีนี้ มีปัญหาเรื่องเวลาอีกแล้วพี่น้อง ผัวข้อยนอนอยู่ ข้อยเห็นนาฬิกามันเที่ยงครึ่งข้อยก็แล่นขึ้นไปปลุกผัวข้อย ข้อยไปปลุกผัวข้อย ผัวก็ว่า เอ้า เธอบ่ไปทำงานเหรอ เธอคือนอนเลยเวลา ผัวก็ตกใจบักใหญ่หนึ่งนึกว่านอนเกินเวลานะก็มันจักโมงแล้วว่าซั้น เจ้าของก็ว่าเที่ยงครึ่งแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง ผัวก็ว่า เธอสิมาปลุกฉันเฮ็ดหยัง ฉันเฮ็ดงานบ่ายสองโห ซั้น ผัวต้องตื่นประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ โอ๊ย ข้อยเลยอยากขำ ข้อยขำสิตาย ข้อยมีปัญหากับเรื่องเวลาพี่น้อง อั่น ของขวัญปีนี้ก็ซื้อของให้ลูกบ่หลายค่ะ ซื้อให้คนละอัน เด็กน้อยแบบมันเบื่อง่ายอะค่ะ ปีที่แล้วก็ซื้อของขวัญให้เกือบยี่สิบชิ้น รู้บ่มันเล่น ชิ้นละนาทีสองนาทีมันก็เอาถิ้มหั้นนะพี่น้อง ข้อยก็เลยปีนี้ตัดสินใจ อั่น ซื้อให้บ่ บ่ซื้อให้หลาย เก็บเงินดีกว่า ซื้อให้แล้วมันเล่นคราวเดียวมันก็เอาไปถิ้มเดะ มันแกะแล้วมันก็บ่เล่นพี่น้อง เห็นบ่น่ะ เสียดายเงินซื่อซื่อ ข้อยก็เลยบ่ซื้อให้อิหยังมากมาย เก็บเงินไว้ให้เดี๋ยวจักหน่อยมันใหญ่มาสิได้ใช้เงินหลายเนาะ ของขวัญอยู่นี่เขาก็สิให้เป็นการ์ดกันเนาะค่ะ ญาติพี่น้องเขาก็ส่งการ์ดมาให้เต็มอยู่ แต่ว่าการ์ดนั่นก็สิเป็นเงินอยู่ในหั้นนะค่ะ หมายถึงว่าเพิ่นซื้อให้เราเรียบร้อยแล้ว เพิ่นให้เราไปให้เรามาเป็นการ์ดนะค่ะ เวลาเราสิไปซื้ออิหยังจั่งซี้ เราก็เอาการ์ดนี่ไปซื้อได้เลยจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่ามันมีเงินอยู่ในหั้นอยู่แล้ว บัดทีนี้อัน อันแม่ผัวก็เพิ่นก็สิให้มาเป็นเช็คค่ะ ส่วนซุปีเพิ่นสิให้มาเป็นเช็ค มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยข้อยเฮ็ดอันขนมจีนตีนไก่ ข้อยบ่ได้ปิดขวดปลาร้า ข้อยเขย่าขวดจั่งซี้ล่ะ ปลาร้าเต็มบ้านเลย ทั่วบ้านเลยเหม็นกุ่มอยู่ตามเสื้อข้อยนี่เต็มมีแต่ปลาร้าผมก็มีแต่ปลาปลาร้าเหม็นอยู่นี่สิได้ไปสระผม โอ๊ยข้อยละเซ็งเลยข้อยลืมปิดขวดมันแล้วข้อยเขย่าแหม เพราะว่า ตั้งไว้นานนานแล้วมันอั่นมันเป็นตะกอนนะก็เลยต้องเขย่าให้มันแบบ ผสมกันจั่งซี้นะ เหม็นกุมบ้านอยู่ค่ะพี่น้อง อันปีใหม่พากันไปไสแหน่ค่ะ ปีใหม่ข้อยก็บ่ได้ไปไสดอก อยู่แต่เรือนนี่ล่ะ โควิดระบาดเนาะ อัน จริงๆผัวหั้นอยากไปหั้นไปนี่อยากไปทั่วไปหม้องนั้นหม้องนี้นะจักสิไปไสเว้ย โควิดก็ ระบาดหนักอยู่ขนาดนี้ ก็เลยตัดสินใจอยู่บ้านกันนี่ล่ะค่ะ อันคลิปนี้ก็มาเว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ